สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูฝนกับ
สวัสดีค่ะครูหยงค่ะ
ค่ะ วันนี้
เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ
นะคะเรามาสอนเด็กๆนะคะ ให้ออกกำลังกายโดยการ ทำอะไรคะครูหยงวันนี้
เกมวันนี้ ชื่อว่าเกมรับลูกบอลโดยใช้มือทั้งสองข้าง
ค่ะครูหยงคะแล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ก็มีนะคะ เราก็จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝั่ง โดยมีผู้เล่นหนึ่งแล้วก็ลูกบอลค่ะ
ค่ะมาดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ เล่นกันเลยค่ะครูหยง
เราก็จะยืน
ยืนห่างกัน
ในระยะห่างกัน
พอสมควรนะคะเด็กๆ
แล้วก็เท้านะคะ เราต้องยืน กางเท้านิดนึงเพื่อในการทรงตัว แล้วเราก็โยนลูกบอลเลยค่ะ โยน เราจะโยนหรือรับท่าไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าห้ามลูกบอลตกลงพื้นค่ะเด็กๆรับค่ะ
วิธีการเวลารับด้วยมือทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็โน้มตัวไปรับพยายามอย่ายกไปยกมานะคะครูหยงรับค่ะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอ๊ะกิจกรรมนี้ที่เราเล่นกันเราได้อะไรบ้างคะครูหยง
กิจกรรมนี้ที่เราเล่นกันนะคะ เด็กๆ เราจะได้เลยทุกครั้งที่ครูจะบอกเลยนะคะ คืออันที่หนึ่งคือเราได้ออกกำลังกาย กล้ามเนื้อแขน วันนี้นะคะ การเล่นครั้งนี้เราจะได้กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อแขนนะคะ ในการโยนแล้วก็รับนะคะ อีกอันหนึ่งคือเป็นการฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา เพราะถ้าเกิดการโยนรับนี้มือกับตาไม่สัมพันธ์กัน เราจะรับลูกบอลไม่ได้นะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งคือสายสัมพันธ์ในระหว่างครอบครัวค่ะ ช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงโควิดไปเที่ยวไหนไม่ได้นะคะ เด็กๆ เกมนี้ก็เป็นประโยชน์ด้วยค่ะเด็กๆ ไม่เหนื่อยมาก แล้วก็ได้ออกกำลังกาย มีความสุขสนุกสนานเล่นกับ ผู้ปกครอง แล้วก็เพื่อนๆ ในบ้านนะคะเด็กๆ
ค่ะ วันนี้เด็กๆอย่าลืมไปเล่นกันนะคะ แล้วฝึกเล่นบ่อยๆ แล้วเปิดเรียนมาเราจะได้มาทดสอบพัฒนาการด้านร่างกายของเด็กๆดูว่าเด็กๆได้ลองทำกันบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ครูฝนแล้วก็
ครูหยงค่ะ
ค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ